3 อาชีพสุ่มเสี่ยงนะคะที่ไฟแนนซ์ปล่อยยากที่สุด หรืออาจจะไม่ปล่อยเคสเลยก็ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับพี่หน่อยอีกแล้วนะคะ พี่หน่อยเป็นเจ้าของเต็นท์รถยนต์พรทิพย์ออโต้คาร์อยู่ถนนกาญจนาภิเษกติดกับสถาบันเนติบัณฑิตค่ะ เปิดทำการทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ จากที่เกริ่นไปขั้นต้นนะคะสำหรับกลุ่มลูกค้า 3 อาชีพนะคะ ที่ไฟแนนซ์เนี่ยปล่อยยากที่สุดเลยนะคะ เคยลูกค้าหลาย ๆ คนใช่ไหมคะลองฟังคลิปนี้ดูนะคะ และลองประมวลผลดูว่าเฮ้ย อาชีพเราอะตรงกับ 3 อาชีพที่พี่หน่อยจะพูดหรือเปล่า แล้วมีการไปจัดไฟแนนซ์มาเนี่ยมันไม่ผ่านอย่างที่พี่หน่อยพูดจริงไหมหรือมีการปรับเงื่อนไขปรับสกอร์ปรับคนค้ำปรับเงินดาวน์หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาฟังไปพร้อมๆกันวันนี้ค่ะ พี่หน่อยต้องบอกก่อนว่า ก็อยากจะมาอัปเดตนะคะ ให้กับลูกค้าหลายๆท่านเลยค่ะ ที่กำลังจะยื่นซื้อรถนะคะ แล้วก็ยังไม่รู้ว่าอาชีพแบบไหนที่ไฟแนนซ์ชอบ หรืออาชีพแบบไหนที่ยื่นกู้เข้าไปแล้วมีโอกาสจัดไฟแนนซ์ผ่านยากที่สุดนะคะ วันนี้พี่หน่อยก็เลยอยากจะมาอัปเดตให้ข้อมูลในปี 2566 นะคะ ให้กับลูกค้าได้ทราบ และช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงที่แบงก์มีการเปลี่ยนแปลงในการปล่อยสินเชื่อนะคะ เดี๋ยวเรามาเข้า 3 อาชีพหลักๆ กันเลยที่ไฟแนนซ์ปล่อยยากที่สุดนะคะ สำหรับกลุ่มอาชีพแรกเลยค่ะ กลุ่มอาชีพแรกที่ไฟแนนซ์เนี่ยปล่อยยากก็คือกลุ่มอาชีพ รับเงินสดนั่นเองค่ะ พนักงานรับเงินสดนะคะ กลุ่มนี้ค่ะ คุณทำงานเป็นพนักงานบริษัทก็จริงนะคะ แต่บริษัทเนี่ยจ่ายเป็นเงินสดให้ และ ไม่นำส่งประกันสังคมให้นั่นเองค่ะ หรือที่เรียกว่ารับสดไม่มีประกันสังคม กลุ่มนี้นะคะ ถึงแม้คุณจะทำงานบริษัทนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มที่ไฟแนนซ์เนี่ยค่อนข้าง strict ค่อนข้างที่จะปล่อยสินเชื่อยาก สาเหตุเพราะว่าอะไรทำไมถึงพี่หน่อย เคสนี้ทำไมถึงปล่อยไฟแนนซ์ยากจังทั้งที่ หนูเองก็ทำงานบริษัทนะ ผมเองก็ทำงานบริษัทนะ เพียงแค่บริษัทอะไม่ได้ส่งประกันสังคมให้ ไม่ได้จ่ายเป็นเงินเข้าบัญชี จ่ายเป็นเงินใส่ซองให้ ผมก็มีหน้าที่การงาน เพราะอะไรทำไมไฟแนนซ์ถึงไม่ปล่อยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าด้วยกลุ่มอาชีพแรกกลุ่มนี้เลยค่ะ เป็นกลุ่มที่มีหนี้เสียเยอะที่สุดนั่นเองนะคะ ฟังดีๆเลยค่ะ เป็นกลุ่มที่มีหนี้เสียเยอะติดอันดับเลยนะคะ เพราะอะไรก็เพราะเวลาไฟแนนซ์ปล่อยกู้ไปแล้ว ปล่อยสินเชื่อไปแล้วอย่างหลายๆคนโอ้ยพี่หน่อยผมก็ทำอาชีพนี้ผมก็ผ่านได้ ก็มีค่ะ ไม่ได้บอกว่ามันไม่ผ่านเลยไฟแนนซ์ที่มันผ่านมันปล่อยเคสมีไหมมีค่ะ มีการปล่อยเคสให้ เพียงแต่กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ไฟแนนซ์วิเคราะห์เคสออกมาแล้วว่า เป็นกลุ่มที่หนี้เสียเยอะที่สุดออกไปแล้วนะคะ ไม่ผ่อนรถเลยนะคะ จ่ายค่างวด 2-3 เดือนออกจากงาน หรือไม่ส่งค่างวดติดตามงวดไม่ได้ทำให้กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่หนี้เสียเยอะ พอหนี้เสียเยอะปุ๊บอะค่ะไฟแนนซ์เขาก็ไม่ปล่อยเขาก็เบรกมา เพราะการปล่อยสินเชื่อของไฟแนนซ์เขาก็ต้องดูเป็นไตรมาสแล้วว่าไตรมาสที่ผ่านมา กลุ่มอาชีพไหนส่งดีส่งตรงปกติไม่มีผลกระทบ กลุ่มอาชีพไหนที่ส่งเข้าไปแล้วเป็นหนี้เสียเยอะที่สุด ก็ตกในกลุ่มลูกค้าที่กลุ่มรับสดไม่มีประกันสังคมนั่นเองค่ะนะคะ แต่ต้องบอกก่อนว่าเอาพี่แล้วถ้าอย่างเงี้ยผมเป็นพนักงานบริษัทรับเงินสดไม่มีประกันสังคม เท่ากับผมยื่นกู้ไม่ได้หรอ ไม่ใช่นะคะ อันนี้ที่พี่หน่อยออกมาพูดคือออกมาพูดในกลุ่มที่ไฟแนนซ์ปล่อยยาก ไม่ได้หมายความว่าไม่ได้ปล่อยยากนะคะ แต่ถามว่าปล่อยได้ไหมปล่อยได้ค่ะ ลูกค้าที่มาหาพี่หน่อยสามารถที่จะพี่ แล้วผมทำอาชีพแบบเนี้ยสามารถปล่อยได้ไหมสามารถจับไฟแนนซ์ผ่านได้หรือเปล่า สามารถทำได้ค่ะ ก็ต้องมาดูในส่วนของเงื่อนไขลูกค้านะคะ ในส่วนของสกอร์ไฟแนนซ์จะขอคนค้ำเพิ่มหรือเปล่า หรือจะขอปรับดาวเพิ่ม อาจจะปล่อยยอดกู้ไม่เต็ม หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้ากลุ่มนี้นะคะ เป็นกลุ่มที่รับเงินสดไม่มีประกันสังคม แต่คุณมีเครดิตมา เครดิตดี ส่งรถดี ส่งมอเตอร์ไซค์ดี ส่งบัตรเครดิตดี อันนี้ไม่เป็นไรค่ะไฟแนนซ์ไม่ติด ถ้าเครดิตดีอะค่ะ อาชีพอะไรเนี่ยไฟแนนซ์เขาปล่อยหมดอยู่แล้ว แต่พี่หน่อยคุยในที่นี้คุยในที่กลุ่มลูกค้าที่ไม่มีเครดิตประวัติใสๆกิ๊กๆเลย ไม่ติดแท็กซิ่งมาค่ะ หรือติดแท็กซิ่งมาก็จะกู้ยากขึ้นไปอีก แต่ในที่พี่หน่อยมาพูดก็คือกลุ่มรับสดไม่มีประกันสังคมไม่มีเครดิตนั่นเองค่ะ เป็นกลุ่มที่แบงก์เนี่ยปล่อยสินเชื่อยากมากณตอนนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่า ยื่นเข้าไปเนี่ยโอกาสผ่านเนี่ยไป100เคสอาจจะผ่านแค่50เคสไป100เคสอาจจะผ่านแค่10เคสก็เป็นไปได้นะคะ สุดท้ายเขาก็ต้องดูอะไรก็ต้องดูบริษัทใหญ่โตมั่นคงชัดเจนหรือเปล่า เพราะถ้าบริษัทใหญ่โตมั่นคงชัดเจนจริงๆอะค่ะ บริษัทต้องทำนำส่งประกันสังคมให้ บริษัทต้องเปลี่ยนจากการใส่ซองนะคะ เป็นโค้ด salary โอนเงินให้เข้าพนักงาน เพราะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีบริษัทไหนที่ไปกดเงินเป็นก้อนมา แล้วก็ยังมาใส่ซองจ่ายให้พนักงานนะคะ เดี๋ยวนี้มันออนไลน์หมดแล้ว สามารถที่จะกดคลิกเดียว เงินก็เข้าบัญชีพนักงานได้แล้วอะค่ะ ตรงนี้ค่ะ ถ้าลูกค้าที่ยังอยู่กลุ่มนี้อยู่ แล้วยังกังวลว่าเอ๊ะแล้วอย่างเงี้ยผมจะกู้ได้หรือเปล่า ลองโทรปรึกษาพี่หน่อยดูก่อนนะคะ มีโอกาสมีช่องทางทางไหนที่ไปได้ทางไหนที่สามารถช่วยเหลือกันได้ พี่หน่อยก็ยินดีที่จะช่วยเหลือนะคะ อันนี้เป็นกลุ่มแรกนะคะ กลุ่มพนักงานบริษัท รับเงินสดไม่มีประกันสังคม เป็นกลุ่มที่ตอนนี้นะคะไฟแนนซ์เนี่ยปล่อยยากมากๆเลยค่ะ ต่อมานะคะ กลุ่มที่ 2 ก็จะเป็นกลุ่มอาชีพรับเหมาก่อสร้างนั่นเองค่ะ กลุ่มอาชีพรับเหมาก่อสร้างนะคะ ต้องบอกว่าเป็นกลุ่มอาชีพที่ไม่ได้บอกว่าปล่อยไม่ได้เหมือนกัน เป็นกลุ่มที่ปล่อยได้แต่ปล่อยยากมากๆค่ะ เนื่องด้วยจากลูกค้าหลาย ๆ ท่านที่โทรมาปรึกษาพี่หน่อยอะค่ะ ส่วนมากแล้วอะค่ะ จะเป็นกลุ่มลูกค้าที่เป็นผู้รับเหมารายย่อยใช่ไหมคะ รับงานต่อมาอีกทีนึงมีผู้รับเหมารายใหญ่รับงานมาแล้ว แล้วก็มาแบ่งงานให้ตอนงานออกให้ อันนี้ค่ะเขาเรียกว่ากลุ่มผู้รับเหมารายย่อยพอเป็นกลุ่มผู้รับเหมารายย่อยปุ๊บเนี่ยก็จะไม่มีเอกสารอะไรเลย สัญญาว่าจ้างก็ไม่ได้ทำ statement ก็ไม่ได้เดิน อะไรพวกนี้ค่ะที่มันไม่สามารถแสดงให้กับไฟแนนซ์เห็นได้เลยว่ารายได้คุณมาจากไหนเขาเรียกว่ารายได้ที่มาจากค่างวดแบ่งเป็นงวดงวดไปสมมติงวดหนึ่งทำงาน 300,000 แบ่งเป็นงวดละแสนแสนแสนแต่ statement ก็ไม่มีเดินสัญญาว่าจ้างก็ไม่ได้ทำกับผู้รับเหมามันเลยเป็นกลุ่มลูกค้าที่ตกเกรดของธนาคารทำให้การพิจารณาหรือวิเคราะห์เคสก็จะยากมากขึ้น เพราะมันไม่มีเอกสารอะไรนอกจากหน้างานให้ลงตรวจสอบและการลงตรวจสอบหน้างานก็ไม่ได้เป็นการประเมินว่าหน้างานที่คุณอยู่คุณจะอยู่กี่ปีคุณอาจจะอยู่แค่6 เดือนเสร็จคุณอาจจะทำแค่3 เดือนเสร็จหรือ2 อาทิตย์เสร็จก็ได้เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ค่ะก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ไฟแนนซ์ค่อนข้าง strict ในการปล่อยสินเชื่อมากๆถามว่าปล่อยได้ไหมปล่อยได้ค่ะแต่ก็ต้องมาดูว่าหน้างานของลูกค้าใหญ่โตแค่ไหนเอกสารลูกค้ามีอะไรที่สามารถแสดงได้บ้างนะคะแต่ต้องบอกก่อนว่ากลุ่มนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เข้ามาปรึกษาพี่หน่อยแล้วบอกว่าพี่ผมไม่ผู้รับเหมาผมไม่มีเอกสารอะไรเลยสามารถที่จะยื่นกู้ได้หรือเปล่านะคะกลุ่มนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าถ้ามาปรึกษาพี่หน่อยเนี่ยสามารถที่จะยื่นกู้ได้นะคะการยื่นกู้ไฟแนนซ์มันอยู่ที่ประสบการณ์การทำงานของแต่ละเต็นท์แต่ละเซลล์แต่ละคนด้วยที่สามารถที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยจัดไฟแนนซ์ผ่านได้วันนี้ที่พี่หน่อยออกมาพูดอะค่ะต้องบอกว่าออกมาพูดในกลุ่มที่ลูกค้า ไฟแนนซ์ปล่อยยากหรือปฏิเสธง่ายมากที่สุดเลยนะคะแต่ไม่ได้บอกว่ามันทำไม่ได้มันทำได้ขอเพียงแค่คุณเจอคนที่จัดไฟแนนซ์เป็นคนที่จัดไฟแนนซ์เก่งๆคนที่รู้เงื่อนไขของไฟแนนซ์และรู้เทคนิคในการยื่นกู้ว่าจะทำยังไงให้คุณจัดได้ให้คุณจัดผ่านนั่นคือข้อดีอย่างคุณมาเจอคลิปนี้ถ้าคุณเจอพี่หน่อย2ข้อ2กลุ่มแรกพี่หน่อยบอกไปแล้วว่ามันปล่อยกู้ยากแต่ไม่ได้บอกว่าปล่อยกู้ไม่ได้เพราะฉะนั้นการที่คุณได้มาเจอพี่หน่อยการที่เราได้มาเจอกันมันก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เคสแบบนี้อาจจะไปต่อได้ก็ได้นะคะ ต่อมากลุ่มอาชีพที่3นะคะก็จะเป็นกลุ่มพวกฟรีแลนซ์หรือลูกจ้างรายวันทั่วไปอันนี้ค่ะเป็นกลุ่มที่บอกเลยว่ากู้ไฟแนนซ์ยากมากๆกู้ยากและโอกาสผ่านก็ยากมากๆเพราะไม่มีอะไรตรวจสอบได้เลยเหมือนเช่นรับจ้างรายวันทั่วไปไปรับจ้างทำงานก่อสร้างไปรับจ้างเก็บขยะไปรับจ้างปลูกต้นไม้กลุ่มพวกนี้ค่ะเป็นกลุ่มรับจ้างที่ไม่มีหลักแหล่งพอไม่มีหลักแหล่งปุ๊บมันตรวจที่มาที่ไปของรายได้ไม่ได้พอตรวจที่มาที่ไปของรายได้ไม่ได้แบงก์ก็ประเมินรายได้ไม่ได้เพราะคุณบอกว่าผมไปรับจ้างล้างจานได้วันละ300แต่ว่าไปรับจ้างแค่ช่วงเย็นอย่างเงี้ยค่ะหรืออีกวันนึงผมไปรับจ้างตัดหญ้าที่บ้านหรืออีกวันนึงผมไปรับจ้างขับรถคือมันเป็นอาชีพที่ ฟรีแลนซ์เลยทั่วไปมีงานที่ไหนก็ไปที่นั่นมีงานที่ไหนคุณก็ไปที่นั่นเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่แบงก์ปล่อยยากมากๆเหมือนกันเพราะมันไม่สามารถตรวจสอบอะไรได้เลยนะคะ แต่ถามว่าสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ไหมก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เหมือนกันทำได้เหมือนกันเพียงแค่เคสนี้ค่ะพี่หน่อยบอกเลยบอกตรงนี้เลยนะคะเคสนี้ คุณมีเงินดาวน์เข้ามา คุณสามารถกู้ได้แน่นอน เพราะอะไรถึงต้องใช้เงินดาวน์เพราะด้วยกลุ่มอาชีพอะค่ะมันอ่อนอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณทำงานมีเงินเก็บมีเงินดาวน์นะคะ แบงก์ก็จะอะลุ่มอล่วยในการปล่อยสินเชื่อได้ทำไมถึงอะลุ่มอล่วย การมีเงินดาวน์นั่นหมายความว่าแบงก์ปล่อยกู้ไม่เต็ม เช่น ราคารถ 100 บาท แบงก์จะไม่ปล่อย 100 ให้คุณนะคะ แบงก์อาจจะปล่อยแค่ 80 บาท อาจจะปล่อยแค่ 70 บาท ที่เหลือคุณต้องหาวงเงินมาดาวน์นั่นหมายความว่าทุกกลุ่มอาชีพอะค่ะไฟแนนซ์รับหมด แต่อยู่ที่ว่าอาชีพที่เราทำนะคะ สามารถตรวจสอบได้แบบไหน เดินทางไปในรูปแบบไหนได้บ้าง 3 กลุ่ม 3 อาชีพเนี้ยที่พี่หน่อยนำมาพูดอะค่ะ เพราะเป็นกลุ่มที่ไฟแนนซ์เองก็มาเป็นคนเดินเข้ามาหาพี่หน่อยแล้วบอกว่า 3 กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ปล่อยไฟแนนซ์ยากมากเลยนะ คุณหน่อยให้พิจารณาดูเคสให้ดีหน่อย ให้ดูเรื่องของเอกสาร ให้ดูเรื่องของเครดิตเป็นหลักเลย เพราะฉะนั้นถ้าคุณดูคลิปนี้นะคะ แล้วคุณตกอยู่ในกลุ่ม 3 กลุ่มนี้ค่ะ ที่พี่หน่อยพูดไป กลุ่มแรกนะคะ พนักงานรับเงินสดไม่มีประกันสังคม กลุ่มที่ 2 กลุ่มผู้รับเหมาก่อสร้าง กลุ่มที่ 3 กลุ่มพนักงานรายวันที่เป็นฟรีแลนซ์ทั่วไปไม่สามารถตรวจสอบที่มาที่ไปของรายได้ได้ 3 กลุ่มนี้ค่ะ เป็น 3 กลุ่มที่ส่งเข้าไปแล้วนะคะ ถ้าเซลล์ปั้นเคสไม่ดี ถ้าคนขายนะคะ วางแผนการกู้เคสไม่ดี การนำส่งลูกค้าส่งไฟแนนซ์ไม่ดี มีโอกาสมากๆที่จะจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่าน ถ้าคุณเป็นหนึ่งคนที่คุณมีอาชีพนี้แล้วเคยไปจับมาแล้ว พี่หน่อยใช่เลยเป๊ะเลยผมไปจับมาไม่ผ่านจริง ๆ ด้วยเขาบอกว่าผมรับสดไม่มีประกันสังคม เขาบอกว่าผมเป็นผู้รับเหมาไม่มีเอกสารยืนยันรายได้ เขาบอกว่าผมเป็นพนักงานรายวันตรวจสอบอาชีพไม่ได้ พวกนี้ผมไปจับมาแล้วจริง ๆ เลยจับไม่ผ่านจริง ๆ นั่นแหละค่ะ สาเหตุเพราะอะไรเพราะแบงก์ปล่อยยากอยู่แล้ว แล้วเราจะทำยังไงล่ะกับ 3 กลุ่มเนี้ยที่ถ้าลูกค้าเดินเข้ามาแล้วทำให้ยื่นกู้ได้ ตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าคุณสามารถติดต่อเข้ามาหาพี่หน่อยได้นะคะ 3 กลุ่มนี้ปล่อยยากก็จริง แต่ไม่ได้หมายความว่าปล่อยไม่ได้ มันมีเทคนิค มันมีช่องโหว่ มันมีวิธีการที่จะสามารถทำให้คุณยื่นกู้ได้ แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าลูกค้าที่เข้ามาปรึกษา ก็ต้องรับเงื่อนไขที่ไฟแนนซ์เขาเสนอมาให้ได้ ก็ต้องรับเงื่อนไขที่พี่หน่อยหรือเซลล์แจ้งเบื้องต้นไปได้ เพราะบางคนถ้ามาแล้วอุ๊ยอะไรก็ไม่ได้ รับเงื่อนไขก็ไม่ได้ อันนู้นก็ไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ได้พี่หน่อยก็ต้องแจ้งก่อนว่ามันก็ไปต่อด้วยกันไม่ได้จริง ๆ เรามีหน้าที่ช่วยเหลือให้ลูกค้าสร้าง โปรไฟล์ให้ลูกค้าสวยและชัดเจนเพื่อจะนำส่งไฟแนนซ์แต่ถ้าลูกค้ามาโปรไฟล์ไม่ได้สวย ขอความร่วมมือไม่ได้ให้ความร่วมมือด้วย อันนี้พี่หน่อยก็ต้องบอกก่อนว่าเราก็ต้องแยกย้ายแยกทางกันมันไปต่อไม่ได้ นะคะพี่หน่อยจะย้ำเสมอว่าการทำงานของที่เต็นท์การทำงานของพี่หน่อยนะคะ เราจะใช้ความชัดเจนเป็นหลัก เรามีความชัดเจนให้ลูกค้า ลูกค้ามีความชัดเจนให้เราลงเรือลำเดียวกันแล้วไปในทิศทางเดียวกันพี่หน่อยการันตีว่าคุณได้รถแต่ถ้าคุณมาให้พี่หน่อยช่วยอย่างเดียว ขอความร่วมมือจากลูกค้า ไม่ให้ความร่วมมืออะไรเลย ผมไม่ให้อันนี้ไม่ได้อันนั้นไม่ได้ เราไม่ได้ลงเรือลำเดียวกัน มันก็ไปต่อด้วยกันไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการความชัดเจนความจริงใจ คุณมาเจอพี่หน่อย คุณมาเจอคลิปนี้ คุณโชคดีมากๆค่ะ เพราะทุกคลิปที่พี่หน่อยออกมาอัดหรือออกมาทำให้ข้อมูลนะคะมันเป็นข้อมูลที่พี่หน่อยได้รับมาจริง ๆ มันเป็นข้อมูลที่มีการแจ้งเตือนมาจริง ๆ ว่า เป็นกลุ่มลูกค้าแบบนี้หนี้เสียเยอะแบบนี้เราได้รับข้อมูลจริงๆเราก็นำมาเผยแพร่ต่อเพื่อให้คุณได้มาดูคลิปนี้แล้วคุณได้รู้ตัวก่อนเลยว่าเอ้ยเราเป็นอาชีพกลุ่มนี้เว้ยแล้วเราจะทำยังไงหน้าให้เราสามารถกู้ได้เราจะต้องไปในทิศทางแบบไหนวันนี้นะคะถ้าคุณดูคลิปนี้จบคนจะรู้แล้วว่า3กลุ่มที่มันกู้ยากแต่ไม่ได้หมายความว่ากู้ไม่ได้เนี่ยก็สามารถเข้ามาปรึกษาพี่หน่อยได้ค่ะกลุ่มอาชีพ3กลุ่มนี้นะคะถ้าลูกค้าย้อนกลับไปดูรีวิวนะคะก็จะเห็นว่ารับเงินสดไม่มีประกันสังคมมาหาพี่หน่อยก็ออกได้นะคะกลุ่มอาชีพผู้รับเหมานะคะไม่มีเอกสารมาหาพี่หน่อยบัตรประชาชนใบเดียวก็ออกได้กลุ่มพนักงานรายวันนะคะฟรีแลนซ์ทั่วไปนะคะตรวจสอบรายได้ไม่ได้ตรวจสอบหน้างานไม่ได้มาหาพี่หน่อย ก็ออกรถได้เหมือนกันนะคะเพียงแต่ว่าเราจะทำยังไงให้มันออกรถได้ให้ไฟแนนซ์เขาปล่อยสินเชื่อและปล่อยวงเงินกู้ให้เรานั่นเองค่ะก็ต้องบอกว่าวันนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งวันที่ออกมาให้ข้อมูลลูกค้าแล้วก็อยากให้ลูกค้าได้นำคลิปนี้ค่ะไปประดับความรู้เมื่อเรามีความรู้แล้วอะค่ะการยื่นจัดไฟแนนซ์หรือการเดินทางไปซื้อเต็นท์อื่นอาจจะไม่ต้องมาเป็นลูกค้าพี่หน่อยก็ได้ไม่ต้องมาหาพี่หน่อยก็ได้คุณอาจจะไปเจอรถที่คุณชอบอาจจะไปเจอเต็นท์ที่คุณชอบคุณมีคลิปนี้ของพี่หน่อยไปประดับความรู้ไว้ไม่เข้าใจตรงไหนถามเซลล์เยอะๆเงื่อนไขแบบนี้อาชีพผมแบบนี้คุณสามารถช่วยผมได้จริงหรือเปล่ามันสามารถจัดผ่านจริงๆหรือเปล่าถามคนขายเยอะๆนะคะพี่หน่อยจะบอกว่าการที่คนขายอะค่ะขอข้อมูลเราเยอะนะคะ สอบถามซักไซประวัติเราเยอะนั่นหมายความว่าเขาอยากช่วยเราจากใจจริงเหมือนลูกค้าหลายคนโทรมาหาพี่หน่อยอุ้ยพี่หน่อย ถามเยอะมากเลยอะสอบถามเยอะเกินไปผมไม่เอาแล้ววุ่นวายผมไปซื้อที่อื่นดีกว่าก็มีค่ะลูกค้าบอกว่าพี่หน่อยถามเยอะเกินไปแต่ต้องถามก่อนว่าการซื้อรถ1คันถามลูกค้า3ประโยค ตอบได้จริงๆหรอคะว่าลูกค้าซื้อได้หรือไม่ได้จริงไหมแต่กับพี่หน่อยลูกค้าโทรมาพี่หน่อยจะถาม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ถามให้เยอะที่สุดเพราะอะไรเพราะข้อมูลที่ลูกค้าให้มาค่ะพี่หน่อยจะได้เอามาวิเคราะห์เคสจะได้เอามาวางแผนจะได้เอามาศึกษาว่าเคสแบบนี้ไปต่อได้ไหมคุณ1ข้อดีคืออะไรคุณจะได้ไม่เสียเวลา2ถ้าคุณมาแล้วคุณต้องมั่นใจว่าคุณออกรถกับพี่หน่อยได้ 100% นั่นคือเหตุผลที่พี่หน่อยทักให้เซลล์ทุกคนนะคะซักไซประวัติลูกค้าถามให้เยอะที่สุดแล้วก็ต้องขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะที่ไม่ว่าพี่หน่อยจะถามหาข้อมูลแบบไหนต้องการข้อมูลยังไงลูกค้าพี่หน่อยเนี่ยพูดหมดเปลือกเลยให้ข้อมูลทุกอย่างดีมากๆเราร่วมมือกันยังไงคุณก็ได้รถไปใช้แน่นอนนะคะต้องบอกว่าขอบคุณลูกค้าอีกครั้งนะคะที่ติดตามชมคลิปพี่หน่อยมาจนจบนะคะแล้วก็ก่อนจะลาจากกันไปนะคะอย่างที่บอกค่ะถ้าคุณอยากจะได้รับข้อมูลดีๆและรับข่าวสารดีๆแบบนี้นะคะคุณสามารถกดติดตามพี่หน่อยนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งนะคะเพื่อเวลาพี่หน่อยลงคลิปใหม่อย่างคลิปนี้พอพี่หน่อยลงปุ๊บกระดิ่งก็จะแจ้งเตือนคุณแล้วว่าพี่หน่อยลงคลิปใหม่แล้วนะมีอะไรมาอัปเดตมีไฟแนนซ์แบบไหนมาอัปเดตคุณจะได้มีความรู้ค่ะแล้วคุณจะได้ไม่ต้องไปถูกใครเขาหลอกจัดไฟแนนซ์จะได้ไม่ต้องไปเสียเงินมัดจำฟรีๆโดยที่คุณไม่มีความรู้อะไรเลยแต่ถ้ามาหาพี่หน่อยรับรองว่าเรื่องพวกนี้จะไม่มีสำหรับคุณแน่นอนค่ะก็ขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็ฝากไว้ติดตามคลิปพี่หน่อยต่อถัดไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะ